สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผมงวดประจำวันที่ 14 พฤศจิกายน 2565 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม สำหรับแนวทางวันที่ 11 นะครับผม หลุดไปนะครับผมก็ต้องขอโทษ FC พี่น้องนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม ชมเพื่อความบันเทิงนะครับผม สำหรับวันที่ 14 นะครับผม แอดมินจะให้เด่นอยู่ที่ 1 นะครับผม วิ่งรูด 2 กับ 3 สำหรับ 1 จะมี 1 2 1 4 1 5 1 6 กับ 19 นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม สำหรับ 2 2 0 2 4 2 5 2 6 และก็ 29 นะครับผม สำหรับ 3 3 2 3 4 35 และก็ 38 นะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผม 17 28 แล้วก็ 31 นะครับผม เบิ้ลก็จะมี 11 22 และก็ 33 นะครับผม สำหรับชุด 3 ตัวนะครับผม 2 3 5 5 3 4 7 1 5 728 และก็ 123 นะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผมงวดประจำวันที่ 14 นะครับผม พฤศจิกายน 2565 นะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 1 นะครับผมวิ่งรูด 2 กับ 3 นะครับผม สำหรับเด่น1นะครับผมแอดมินเน้นให้อยู่ที่ 1 2 1 5 1 6 1 9 ก็ต้องรองนะครับผม สำหรับ 2 20 24 25 ก็ต้องรองนะครับผม สำหรับ 3 นะครับผม 34 35 38 ก็ต้องรองนะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผมมี 17 28 แล้วก็ 31 นะครับผมชอบค่อยตามนะครับผม สำหรับเบิ้ล 22 แล้วก็ 11 สำหรับชุด 3 ตัวนะครับผม 235 715 และก็ 123 นะครับผม สำหรับ FC พี่น้องนะครับผมที่อยากเข้าไลน์กลุ่มนะครับผมตามนี้เลยนะครับผม ID Line นะครับผม TEE 2526 เข้าฟรีนะครับผมไม่มีค่าบริการใดๆนะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม กดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ